สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะเราจะไปกันที่เขาค้อนะคะเด็กๆก็ตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวที่บ้านคุณย่านะคะเรามาเริ่มจากบ้านคุณย่าจังหวัดหนองบัวลำพูไม่ได้เริ่มจากสกลนครนะคะเพราะว่ามาส่งคุณย่าแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปเลยนี่นะคะเด็กๆก็นอนข้างหลังนะคะทำเป็นทำเป็นเบาะนอนนะคะนี่นอนเล่นเกมสบายแล้วก็จะถึงเขาค้อกี่โมงก็ไม่รู้นะคะคาดว่าน่าจะถึงประมาณบ่ายๆนะคะบ่ายโมงบ่ายสองหรืออาจจะเร็วกว่านั้นดูว่ารถติดหรือเปล่าเท่าที่ดูข่าวเขาบอกว่ารถติดนะคะรถติดยาวเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงกี่โมงค่ะตอนนี้เราก็มาถึงน้ำหนาวแล้วนะคะอำเภอน้ำหนาววิวดีมากภูเขาแบบมีเมฆลอยอยู่ข้างบนเหมือนทะเลหมอกข้างบนเลยนะคะแล้วก็เด็กๆนะคะแวะเซเว่นแล้วรอบนึงอ่ะเด็กๆมีขนมอะไรบ้างคะเยอะเลยชินบีเพิ่งตื่นนะคะแล้วก็แม่ให้กินยาแก้อาเจียนนะคะเพราะว่าชินบีเนี่ยเวลารถขึ้นเขาอะไรเนี่ยชอบเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็ให้กินไดเมนนะคะยาแก้อ้วกนะคะส่วนต้นสนไม่กินเพราะต้นสนไม่ค่อยอ้วกทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยลงมาสิ
ระวัง
ออกมาจากพวกร้านค้านะคะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะคะรถออกมาก่อนมันจะเป็นพวกร้านค้าเป็นแผงเป็นร้านต่อกันมีก๋วยเตี๋ยวมีกับข้าวขายแล้วก็มีพวกมะขามบัวหิมะเยอะแยะเลยนะทีเนี้ยมันก็จะมีสะพานข้ามนะคะสะพานข้ามเชื่อมเขตแดนระหว่างอีสานกับเหนือค่ะนี่เดี๋ยวจะพาชมสะพานนะคะวิวดีมากเลยนะคะทุกคนสองข้างทางนะคะนี่โอ้โหสวยมากห้ามเด็กๆไม่ให้เล่นโทรศัพท์แต่ก็แอบเล่นอยู่ดีนะคะบอกให้ดูวิวก็ไม่ดู <laughs> เป็นธรรมดาของเด็กสมัยนี้เนาะอ่าวิวสวยมากนะคะสะพานสะพานนี่คืออ๋อนี่ถึงแล้วค่ะนี่คือสะพานข้ามเขตระหว่าง
ห้วยตองห้วยตอง
ห้วยตอง
สะพานห้วยตอง
สะพานห้วยตองนะคะข้ามเขตแดนระหว่างอีสานเหนือนะคะสวยสวยไหมสวนสะพานสวยมากวิวดีโอ้โหชมวิวกัน
เอา คลิปไงคลิปมาอันตราย
เอาใครบอกว่าคลิปอันอันตรายนะ
ก็เขาคลิปมันจะอันตราย
นี่ จุดพักรถนะคะพักเหนื่อยแล้วก็มีของขายตามข้างทางพ่ออยากกินเอ่อข้าวหลามส่วนลูกอยากกินฝรั่งนะคะนี่ศาลาพักอ่าจะถ่ายให้ดูอีกทีก็ตอนที่เราใกล้จะถึงเขาค้อนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เข้าเขตเขาค้อแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็สองข้างทางนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสวนสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งจะปลูกนะคะ ยังไม่มีลูกสตรอเบอรี่ขายเลยนะคะ มีแต่ต้นสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ข้างทางก็จะมีดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ปลูกเอาไว้ ชาวบ้านก็ปลูกไว้แล้วก็มีรีสอร์ทปลูกไว้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สุดปลายฟ้ารีสอร์ทนะคะ ตักเลือกแบบเป็นกระโจม กำลังจะไปแล้วก็นี่ไงทุ่งมาการเร็ตนะคะ เขาขึ้นป้ายไว้แล้ว เราก็จะไปทุ่งมาการเร็ตกันด้วย อันนี้เขาปลูกอะไรอะ่ะ เด็กๆนอนหลับนะคะ เพิ่งตื่น เรากำลังจะถึงที่พักแล้วนะชินบีอีกประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะคะ นี่มีขึ้นป้ายทุ่งมาการเร็ตไว้ตลอดทางเลยนะคะ เราจะพาเด็กๆไป ทุ่งมาการเร็ตนะคะ ค่าเข้าคนละหกสิบบาทนะ อันนี้ไงนี่ไงคะทุ่งมาการเร็ตทุกคนนี่เจอแล้ว เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนแล้วเราจะมาสวนดอกไม้กันนะคะ บีสวยไหม
สวย
มีดอกซากุระสีชมพูด้วยสนดูสิ
สวยก็ไม่ชีฟ้าตลกนะด้วย
เออมีดอกไม้สีฟ้าด้วยสนชอบ เดี๋ยวแม่จะพาขึ้นไปเดี๋ยว
แม่มันมีไม้แม่ไม้สีแดง
เรา โอ้ยดอกไม้อะไรสีชมพูเนี่ย พี่ชินบีเห็นหรือเปล่าดอกไม้สีชมพูเห็นไหม
ทำไมไม่จอดวะ
เอาทำไมไม่จอดวะลูกถามนะคะ ยังไม่ถึงว่า เราไปที่พักก่อนใจเย็นๆนะคะ โมโหและทำไมไม่จอดวะ อย่าพูดวะนะครับลูกมันไม่พอนะ ทำไมยังไม่ถึงแค่นี้ก็พอ เราเจอแล้วนะคะมาการเร็ตแล้วก็ถ้ามีเวลาวันนี้ก็จะไป The Blue Sky Resort นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถ้าเวลามันไม่เอื้อเนี่ยก็จะไปพรุ่งนี้ก่อนขึ้นภูทับเบิก ตอนนี้เราก็มาถึงสุดปลายฟ้าแล้วนะคะ ที่พักที่จองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวตั๊กเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูกระโจมนะคะ ว่าแบบ Family จะมีขนาดกว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆขนของเดี๋ยวตั๊กพาไปชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวชมรอบๆก่อนนะคะ ค่ะ นะคะ แขกก็มาเยอะพอสมควรนะ มีชิงช้าด้วยส่วนนี่ชิงช้าด้วย เออเดินเล่นก่อนลูก เด็กๆผมฟูกันเลยทีเดียวนะคะ วิวข้างนอกนะคะ ก็จะมีเอ่อที่ให้นั่งทานอาหารเช้านะ ก็จะมี กระโจมแบบคู่รักนะคะสำหรับพักสองคนแล้วก็
มันมาไหม
Family อะไรนะลูก
ชิงช้ากับมันมาไหม
ชิงช้ามันเป็นไม้ครับ
มันนั่งไม่ได้อะ
ได้นั่งได้นั่งได้
มันนั่งตก
นั่งได้ ครับนี่เล่นเลยนี
เอามัน่ดำสูง
มันสูง <laughs> หนูก็นั่งคาบเลยนั่งคาบเลย วิ่งเล่นก็ได้ มีชิงช้านะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตอนกลางคืนเขาก็น่าจะเปิดไฟให้มันสวยๆนะคะ ตรงนี้นะ เป็นเหมือนรอบกองไฟเหมือนแคมป์กองไฟอุ๊ยบีบีมาดูมะเขือการ์ตูน อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือการ์ตูนนะคะ เนี่ยตั๊กเคยเอาไปปลูกแล้วมันออกลูกแล้วได้นิดเดียวลูกนิดเดียวโอ้ยมันเหมือนการ์ตูนจริงๆด้วยบี เขาเรียกว่ามะเขือการ์ตูนเนี่ย
ไฟ
ไม่ใช่ของปลอมนะของแท้เขาเรียกว่าส่วนมาดูมะเขือการ์ตูนมันเป็นมันเป็นการ์ตูน
นั่นต้นของไฟก็
เออใช่เขาจะมาจุดไฟตอนกลางคืนนี่เหมือนเหมือนเลยเหมือนเหมือนตุ๊กตาเลยเห็นไหม อย่าไปเด็ดนะอย่าไปเด็ดของเขานะ
มันตุ๊กตาเลยอ่ะ
เออ
มันกับลูกแพรหรืออะไรทั้งหลาย
ค่ะ ทิปกระโจมนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านนะแบบบ้านน่าจะประมาณ สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย นี่แหละตักจำไม่ได้นะคะ
มันจะเทศ
เออ มะเขือเทศ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรมะเขือเทศอ่ะ
ไม่รู้จัก
เอา tomato
ทมาโถ
ทำไมไม่ได้ทำไมจำไม่ได้ อันนี้เจ้าของนะคะ ค่ะ <laughs> ได้ค่ะค่ะเจ้าของนะคะใจดีนะคะ
ค่ะ แวะมาเที่ยวเยี่ยมเยียนได้
ได้สุดปลายฟ้านะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกระโจมนะคะชินบีไปเดินขึ้นไปเลย
ได้เลย
ตรงนี้ก็อันนี้อันแรกอันแรกเลยค่ะ
รีวิวให้คุณป้าเลย
ค่ะรีวิวให้ค่ะ ขึ้นไปเด็กๆขึ้นไปเลย นี่ค่ะ
ว่ามาถึงที่
เรามาถึงแล้ว
ระวังตกวันไหล
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปพาน้องขึ้นไปพาน้องขึ้นไปแม่ถ่าย ขึ้นไปเลย
แล้วมันมีก้อนหินด้วย
ครับ ขึ้นไปเราเก็บมาทำไมก้อนหินวะ
น่าจะเอาไปเก็บ
เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ
ตัวตาย
ตอนเช้านะ มองตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นทะเลวิวทะเลหมอก นี่ห้องนี่เตียงอะใครจะเอาเตียงไหน
จะนอนกับเตียงกับแม่
อ่ะเดี๋ยวรีวิวข้างในนะคะ
นี่กับแม่ มีตุ๊กตาด้วย
ก็จะมีทิชชู่แก้วน้ำแล้วก็เอ่อขวดน้ำให้สี่ขวดนะคะ
แม่แม่แม่ตรงนี้มันดูตาตาหมี
ครับมีตุ๊กตาหมีให้น้องสนด้วย โอ้โห ก็มีกระจกให้แต่งหน้านะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆนี้นะเด็กๆนอนเตียงนี้พ่อกับแม่นอนเตียงนี้
แม่กระจก ไม่เอาจะนอนกับแม่
อ้าวพ่อก็นอนสบายสิคนเดียวเตียงใหญ่เลย มีพัดลมนะคะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าอากาศมันน่าจะหนาวมากนะคะ
อ้าวมันมีลูกศิษย์
อ่ารูดซิป
ฝั่งเรามันคือพัดลมมันคือ
อ่า นี้จะเป็นวิวข้างนอก กระโจมอื่นๆ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะคะ น่าจะเปิดไฟแล้วก็สวย มองบรรยากาศข้างนอก
แม่ตรงมีแก้วด้วย แม่ตรงมีแก้ว
ครับ
แม่ตรงมีแก้ว
อากินน้ำได้เลยลูกไปกินน้ำได้เลย ถ้าใครอยากมาพักที่นี่นะคะ ตักเดี๋ยวตักก็จะปักหมุดไว้ให้นะใต้คลิปนะคะ ก็ เข้ามาดูกันได้นะคะ มีที่ให้เด็กวิ่งเล่นแล้วก็มีอาหารขายด้วยนะคะ มีหมูกระทะชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ อาหารตามสั่งนะคะ เราสามารถสั่งมากินบนนี้ได้เย็นดีเนาะ ไม่ร้อนนะคะข้างบนน่ะ แต่มันแดดแดดวันนี้มันแดดแดดแต่ข้างบนมันลมเย็นดี
ท่วมค่ะ
อันนี้พี่เจ้าของรีสอร์ทพามาชมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะแยกจากตัวกระโจมนะคะ เดินมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้อง กระโจมมีกี่กระโจมนะคะ
กระโจมมีห้ากระโจมค่ะ
มีห้ากระโจมต่อห้องน้ำสี่ห้องนะคะ ก็ถือว่าเพียงพอเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่เขาการันตีความสะอาดนะคะ
ใช่เราทำความสะอาดเช้าเย็นทีเดียว
ความสะอาดเช้าเย็นนะคะ มีน้ำอุ่นด้วยนะ แล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่เอ่อใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้แก๊สนะคะ ห้องอาบน้ำแยกจากห้อง ส้วมนะคะ
แยกกัน
ห้องชักโครก อ่า นี่นะคะ อาชินนี่จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมลูก เข้าเลยค่ะ
อันนี้เราเปลี่ยนชื่อ
ใช่
แล้วก็นี่ก็จะเป็นลานจัดกระโจม
ปิดเป็นไหม อ่า สวยนะคะ วิวดีค่ะ <laughs>
แล้วนี่ก็จะเป็นลานกิจกรรมเผื่อลูกค้ามาปิกนิกกับแบบปิ้งย่างอะไรกันค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
กลางคืนเราก็จะเปิดไฟให้
ค่ะ อ่า มีไฟปิกนิกด้วยนะคะ ค่ะ เจ้าของร้านแนะนำมาก เอ้า ไม่ใช่เจ้าของร้าน เจ้าของรีสอร์ทแนะนำดีมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะถ้าเกิดเป็นเหมาเหมาเนี่ยเราเหมาอยู่ที่ เก้าพัน บาท
อ๋อ เหมาแบบ
ค่ะแต่ว่าลดได้เหมาทั้งหมดก็คือเราก็ไม่รับลูกค้าท่านอื่นเลย
ทั้งหมด อ๋อ เป็น private ไปเลย
ใช่ private ไปเลยค่ะ
ค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าจะเหมาทั้งหมดคือคิดแค่เก้าร้อยบาท เอ้ย เก้าพัน บาทนะคะ นั่งรถมาไกลเบอร์แล้วเนี่ย ดอกไม้ ชมดอกไม้รอบๆรีสอร์ทกันไปด้วย